สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ล่าสุดเฉลิมชัยชี้แจง เงินเยียวยาเกษตรกรไม่ได้ล่าช้า ส่งรายชื่อกลุ่มแรกให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปแล้ว จ่ายงวดแรกให้กับคนที่มีบัญชีของธกส.ในกลางเดือนนี้ค่ะ ส่วนผู้ที่รายชื่อตกหล่นให้รีบมาลงทะเบียนภายในวันที่ 15 พฤษภาคมค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่นะคะ ด้านนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่า จากกรณีที่มีข้อท้วงติงว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทำงานล่าช้า ไม่เห็นความสำคัญ และไม่ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นั้น ไม่เป็นความจริงกระทรวงเกษตรถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วน ตนได้สั่งการให้เร่งรัดดำเนินการในทุกขั้นตอน เพื่อให้ความช่วยเหลือถึงมือเกษตรกรโดยเร็วที่สุด โดยล่าสุดในวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้รับหนังสือแจ้งข้อมูลจำนวนเกษตรกร ที่พร้อมได้รับการเยียวยาในกลุ่มแรก จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่ากระทรวงการคลังจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้โดยเร็วที่สุดค่ะ ทั้งนี้คาดว่าเกษตรกรจะได้รับเงินงวดแรกครบภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งตนห่วงใยทั้งเกษตรกรและประชาชน ได้สั่งให้ทุกหน่วยงาน และห่วงโซ่การผลิตอาหารทั้งในระบบจนถึงมือผู้บริโภค รวมถึงการขนส่ง กระจายผลผลิต เพื่อให้เกษตรกรขายผลผลิตได้ค่ะ ขณะที่ขบวนการทำงานเพื่อเยียวยาเกษตรกรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นไปตามลำดับดังนี้ค่ะ วันที่ 3 เมษายน 2563 สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ส่งข้อมูลรายชื่อเกษตรกรให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เพื่อตรวจสอบโครงการเราไม่ทิ้งกัน วันที่ 12 เมษายน 2563 กระทรวงการคลังกำหนดให้ผู้มีอาชีพเกษตรกร เป็นกลุ่มไม่ได้รับสิทธิ์ ต่อมามีการร้องเรียนว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะเป็นเกษตรกร วันที่ 18 เมษายน 2563 นายเฉลิมชัย เรียกประชุมพิจารณาแนวทางช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร วันที่ 21 เมษายน 2563 ทำการตรวจสอบจำนวนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข เพื่อวางกรอบช่วยเหลือกับธกส.วันที่ 22 เมษายน 2563 นายเฉลิมชัย พร้อมด้วยปลัดกระทรวงเกษตร ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรี เพื่อหาแนวทางเยียวยาเกษตรกร วันที่ 23 เมษายน 2563 ทำหนังสือโครงการเยียวยาเกษตรกร เสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรอง และเลขาธิการสสก.เข้าชี้แจงรายละเอียด วันที่ 28 เมษายน 2563 ครม.มีมติอนุมัติโครงการไม่เกิน 10 ล้านราย วงเงิน 150,000 ล้านบาท วันที่ 29 เมษายน 2563 มอบให้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียกประชุมตรวจสอบความถูกต้องของจำนวนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ทั้งพืช ปศุสัตว์ ประมง หม่อนไหม ยาง อ้อย และยาสูบค่ะ วันที่ 30 เมษายน 2563 ประชุมสรุปจำนวนเกษตรกร และตรวจสอบความซ้ำซ้อนของการขึ้นทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานจากหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ลงนามหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อชี้แจงข้อมูลจำนวนเกษตรกรที่พร้อมได้รับการเยียวยาในกลุ่มแรก วันที่ 5 พฤษภาคม 2563 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้รับหนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนายเฉลิมชัยกล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใส่ใจการทำงาน มีการติดต่อประสานงาน เป็นการภายใน โดยตลอดไม่เว้นวันหยุดราชการ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยานำมาฝากพี่น้องกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ